สวัสดีครับพี่น้อง FC เบิร์ดสุภูสุคน มื้อนี้บ้านสามโคกเฮาพามาเอาบุญ มาเอาบุญข้าวจี่ มาเอาบุญข้าวจี่พี่ละทั้งชุมชนบ้านโคกกลางกันเนาะ เป็นบุญประจำปีของเพิ่นนะครับ บุญประเพณีบุญประจำปีบุญเดือนสามบุญข้าวจี่เอามื้อนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเนาะจากพ่อลำ พร้อมกับทีมแม่บ้าน บ้านโนนงาม แม่นหมู่15หมู่16นี่แหละของตำบลสีชมพูเนาะมื้อนี้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเฮ็ดโรงทานข้าวจี่ กำลังเตรียมการเตรียมอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเฮ็ดโรงทานข้าวจี่ใส่กับงานบุญข้าวจี่ทางโคกกลางเฮาองค์ประกอบของข้าวจี่ก็ขาดบ่ได้ก็คือบักอื้อเนาะ หรือฟักทองนะ ให้สีสันเป็นสีเหลืองที่ สดใสปานทาไข่พุ่นละ ผสมไข่พร้อม ก่อนอื่นก็เอาข้าวมาเนาะมานึ่งซะพร้อมกับบักอื้อนี่แหละ นึ่งให้จนสุก ได้เต็มที่ พอสุกแล้วก็เอาไปคั่นใส่กัน ไปคั่นใส่บักอื้อคั่นใส่ หลายๆอย่างใส่เกลือใส่หยังให้มันนัวให้มันแซ่บเราง่ายๆมีเครื่องปรุงรสปรุงหยัง ต่างๆใส่กะทิให้หอมมัน พอคั่นแล้วเขาก็มา เฮ็ดให้เป็นแผ่นสีกลมๆสวยงาม เวลาเอาไปย่างไฟ ก็สิสะดวกสบาย ทีมงานกำลังเตรียมการเตรียมหยัง เสร็จสรรพเรียบร้อยอัดเป็นก้อนเป็นแผ่นใส่กล่องโฟมไว้ พอถึงเวลามีแขกมีหยังมาก็จี้บริการ ให้พี่ให้น้องได้กินข้าวจี่ แซ่บๆกัน
กับครอบครัว500 บาท ครอบครัว500 บาท มี พอคำพันธ์ กับพ่อคุณมา
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงตอนกำลังอัดก้อนข้าวจี่ ให้เป็นก้อนกลมๆเนาะใส่ อุปกรณ์คือฝา ขวด ฝากระปุกเนาะกลมๆอัดก้อนข้าวจี่ให้เป็นรูปทรงกลมๆ เพื่อเตรียมการจะไปทาไข่แล้วก็จี่ เดี๋ยวช่วงนี้กำลัง จัด ทำก้อนข้าวจี่อยู่ เพื่อให้ได้หลายที่สุดพอเวลา ถึงเวลางานแขกมาสิก็จะได้ ทำการจี่ไว้ถ้าต้อนรับแขกกัน ทุกคนก็กำลังเตรียมการอย่าง เข้ามาคอมเมนต์กัน เพื่อให้ได้หลายที่สุดเร็วที่สุด
กับพ่อเจกับแม่ครูมยุรี บาทชาลี กับครอบครัว 1,000 บาท มีแม่คำไม้ พ่อสง่า กองแก้ว กับครอบครัว 1,000 บาท มีแม่บุญเกิด พ่อบุญรอด ฟ้ากันรอดมา ครอบครัว 1,000 บาท กับแม่คำถ้วย พ่อเอกณรงค์ ลุงลาวี กับครอบครัว 300 บาท กับมีพ่อบุญมา แม่ประนอม แพงคำละ กับครอบครัว
ก็คาดว่าก็อีกบ่กี่อึดใจนะ ก็จะได้ไปดังไฟ ทดสอบจี่ข้าวจี่กันละ ก็ค่อยไปลุ้นไปชิมนำกันนะครับ ช่วงนี้กำลังอัดก้อนข้าวจี่กันอย่างคักละ อีกบ่โดนก็คือจะได้เต็มถังแล้วละ อีกไปรอชิมกัน โอ้ อัดก้อนข้าวจี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ ทั้งอัดทั้งม่วนทั้งฟ้อนทั้งย้อนไปนำหมดโลด โอ้ เป็นตาม่วนให้ อีกทางหนึ่งก็กำลังเฮ็ดข้าวจี่ใหญ่ เพื่อสิไปแห่รอบหมู่บ้านเด้ บุญข้าวจี่ก็ต้องมีปั้นข้าวจี่ใหญ่ เพื่อแห่รอบหมู่บ้าน ก็กำลังเตรียมการจี่กันอย่างคักคือกันละ ดังไฟขึ้นกองใหญ่ๆ ปั้นข้าวจี่ใหญ่เอาไปค้างหมุนรอบๆ ให้แฮม แล้วก็ทาไข่เด้บัดนี้ เหลืองหุยๆ พุ้นแหละ เพราะว่าเพิ่นก็เตรียมรถแห่อยู่ฝ่ายหนึ่ง เตรียมเฮ็ดรถประกอบรถเพื่อจะเอาปั้นข้าวจี่นี่ไปขึ้นเทิงรถแห่เด้ รอบหมู่บ้านซั่นแหละ เอา ปั้นข้าวจี่น้อยก็พร้อมบริการแล้วบัดนี้ มาทดสอบดังฟืนดังไฟขึ้น เอามาย่างละ ทาไข่ เหลืองหุยๆ ละ เพื่อเอามาทดสอบทดลองกันแล้วบัดนี้ พอก็ใกล้เที่ยงแล้ว ต่อไปนี้แขกเหรื่อก็สิเริ่มมากันละ สิได้ลองมาชิมข้าวจี่กันแล้วบัดนี้
ในขณะเดียวกันก็มีฝูงมารพี่น้อง มีฝูงมารบรรดามารมาผจญ มาทวงบัลลังก์แก้วจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในที่สุดทุกอย่างก็เรียบร้อยเนาะ เอาขึ้นรถ เตรียมแห่รอบหมู่บ้านกันเรียบร้อยละ อ้าว ปั้นข้าวจี่ใหญ่สิได้แห่อ้อมบ้านกันบัดนี้ละ
คณะกรรมการ
งานนี้ไม่จะเชิญแขก66หมู่บ้าน
บ่ได้เชิญหรอกมั้ง
แม่นบ่
อย่าเอาหลายเขาเว้ยเฮ็ดเป็นตัวอย่าง <laughs> บ้านข้างเคียง
เอาหลังจาก ผ่านไปหนึ่งวันแล้ว ช่วงนี้ก็จิ ตอนเช้าของการทำบุญใส่บาตรกันละบัดนี้ ก็ลุกแต่เช้าแต่เช้าละมานึ่งเอามาปั้นข้าวจี่ มาจี่ย่างไว้เพื่อที่ทำบุญใส่บาตรช่วงเช้ากัน
ได้ยินแต่เสียงอันพ่อใหญ่อันกดส่ง
บ่เซิ้นเนาะ บ่เซิ้นเพิ่นสิมาบ่บ่เซิ้นข้อยก็บ่มาเด้ แม่นข้อยเป็นนายอำเภอข้อยก็บ่มาเด้คันบ่เซิ้นแหม เข้าในสายเลือดแล้ว
คู่กันแล้วเราคงไม่แคล้วกันไปได้เนาะ
โอ้ย ก็รู้อยู่ดอกแต่ว่าก็ไปงานก็อดอดไว้แหน่
เอาในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทั้งคุณพ่อลำ พร้อมกับทีมแม่บ้านนะทางบ้านโนนงาม บ้านโนนงามตำบลสีชมพูเฮานี่ละนะครับ มา เตรียมการเตรียมงานเฮ็ดข้าวจี่โรงทานกัน จนฮอดช่วงทำบุญใส่บาตรช่วงเช้า การเป็นเสร็จสิ้น คลิปนี้ก็จะอำลาพาจากกันไปแล้วครับ ฝากช่องเฮาในบ้านสามโคกเนาะ พอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ